OXXI CHANNEL สนับสนุนโดย สายการบินไทยเวียดเจ็ต www.vietjetair.com สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช Hi OXXI News OXXI News OXXI News Hi OXXI News
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน SME Festival ตลาดนัดชุมชน พร้อมมอบรางวัลแด่ผู้ชนะเลิศการประกวด ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชิงถ้วยรางวัลนายกรัฐมนตรี ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นายสุภรณ์อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเปิดงาน SME Festival ตลาดนัดชุมชน ซึ่งสมาพันธ์ SME ไทยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ภายใต้แนวคิด พลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ SME ประจำปี 2563 ณ โรงแรมราวดี จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งภายในงานมีการออกบูธจำหน่ายสินค้า จากผู้ประกอบการ SME กว่า 200 บูธ โอกาสนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้เกียรติมอบรางวัลแด่ผู้ชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชิงถ้วยรางวัลนายกรัฐมนตรี ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ได้แก่ นายภัทรดนัยวังสะอาด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต www.vietjetair.com และสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทุกแห่งหน โดดขึ้นบนเครื่องบิน รู้สึกว่า happy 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 ชีวิตต้องดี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 รู้สึกโชคดีโชคดีเหลือเกินได้บินรอบโลกทั้งเธอกินอาหารอร่อยที่สุดมีให้กินไม่หยุดเดี๋ยวเจ็ดขอบคุณนะที่พาไป อยากบินไปด้วยรักทุกที่ Flying for love flying flying for love ที่ไหนก็ได้ในโลกเราจะ flying for love flying for love flying flying for love ที่ไหนก็ได้ในโลกเราจะ flying for love Hey VIETJET จากเวียดนามสู่ทุกที่บินด้วยรักอย่างดี ราคาแสนสบายจำชื่อของเราให้ขึ้นใจ VIETJET E T J E T รู้สึกว่า happy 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 ชีวิตต้องดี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 รู้สึกโชคดีโชคดีเหลือเกิน
หมู่เฮาคนขายแรงงาน
นายจ้างเจ้าของสถานประกอบการที่ต้องการจ้างคนงานต่างด้าวเข้าทำงาน ต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2560 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2561 โดยงานที่จะจ้างจะต้องไม่เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำสำหรับแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาวและเมียนมา นายจ้างสามารถดำเนินการขอนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศตามความตกลงระหว่างรัฐ MOU ได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าลืม คนต่างด้าวที่จะทำงานต้องมีใบอนุญาตทำงาน ไม่เช่นนั้น จะมีความผิดทั้งนายจ้างและแรงงานต่างด้าว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช เลขที่ 58 60 หมู่บ้านเมืองทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โทร 0 7543 2168